40เท่ากันนะคะ เลือกได้ค่ะ
วันนี้ลงไก่เยอะไหมครับวันนี้
นี่เอามา110 โลพี่
110 โลเลยเหรอครับ
ครับพี่
โอ้โหเป็นรถพ่วงข้างนะครับแต่ขายได้วันหนึ่ง110 โลเลยนะฮะ
ค่ะพี่ หอมเจียวไหมคะพี่ไปดูก่อนนะ
สูตรไก่ทอดนี่เอามาจากไหนครับ
เอามาจากพี่ชัยอีกทีหนึ่งครับพี่
สูตรพี่ชาย
ครับพี่งานแต่ก่อนพี่ชัยเคยมาเป็นลูกจ้างเขาขาย เพื่อขายไก่ห่อข้าวเหนียวพี่
ไก่ห่อข้าวเหนียว
ใช่ครับ
อ๋อไก่ห่อข้าวเหนียวห่อ20ใช่ไหม
ใช่ครับ
สามารถทอดได้กี่โลครับ
หนังนี่ประมาณ7 โล
ทางก็7 โล
ครับหนัง7 โลแต่ไก่อบสะโพกก็ประมาณ26 ชิ้นนะพี่
ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ก็ มีอีกร้านนะครับที่จะมาแนะนำนะครับร้านนี้เป็นร้านไก่ทอดนะครับโอ้โหขายดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำวิธีการขายของทางร้านกันนะครับ
เดี๋ยวดูก่อนได้ค่ะ พอละ5 บาท
อันนี้เป็นร้านไก่ทอดหม้อนะฮะ เป็นหม้อทอดนะครับ
20ค่ะพี่ เลือกได้
มาลงขายวันไหนมาครับที่นี่นะ
ที่นี่ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อ3 วัน
ใช่ครับพี่
อยู่ตรงนี้ประจำไหมหรือว่าไม่มีที่ประจำครับ
อยู่สองฝั่งครับพี่อยู่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งตรงข้ามครับ
โอ้ครับผมครับ
ประมาณ 4 โมง
ครับ
ถึง4 ทุ่มครับพี่
โอ้4 โมง 4 ทุ่มนะฮะมากันได้นะ อันนี้มีส่วนไหนบ้างของไก่บ้างครับ
มีน่องติดสะโพกแล้วก็หน้าอก
30 ค่ะพี่สแกนได้ค่ะพี่
น่องติดสะโพกนั่นแล้วก็หน้าอกนะครับ
แวะดูก่อนได้ค่ะพี่
อันนี้เหรอครับข้อนี้ครับ
ฝั่งนี้เป็นหนังไก่ครับ
สอบถามได้นะคะ
อ๋อหนังไก่นะฮะ
อันนี้40เท่ากันค่ะพี่นอก15คอละ5 บาทค่ะพี่ เลือกวางได้พี่
ไก่ที่ร้านนี้ราคาเริ่มต้นที่ชิ้นเท่าไหร่นะครับ
ถ้าเป็นอกสะโพกนี่40 ถ้าเป็น
สะโพก 40
น่องไก่20ติด15 บาท
น่องไก่
ถ้าเป็นหนังไก่นี่ถุง25เป็นคออันละ5 บาท
ขอ5 บาทอ๋อของที่ร้านนี้ราคาเริ่มต้นที่5
ครับ
บาท
ครับพี่
ครับผม วันนี้ลงไก่เยอะไหมครับวันนี้
นี่เอามา110 โลพี่
110 โลเลยเหรอครับ
ครับพี่
โอ้โหคุณผู้ชม ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย เอารถวิ่งเข้ามานะครับ เป็นรถพ่วงข้างนะครับแต่ขายได้วันหนึ่ง110 โลเลยนะฮะ ไก่ทอดนี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมาปีกว่าพี่เคยมาขายครั้งหนึ่งแต่ติดโควิดแล้วพี่ติดช่วงโควิดก็เลยกลับไปทำเกษตรที่บ้าน
ขายปีกว่า ขายได้ปีกว่า
ใช่ครับพี่ปีกว่า
อ๋อ
เคยขายไก่ห่อข้าวเหนียวพี่
ไก่ห่อข้าวเหนียว
ใช่ครับ
อ๋อไก่ห่อข้าวเหนียวห่อ20ใช่ไหม
ใช่ครับ
สูตรไก่ทอดนี่เอามาจากไหนครับ
เอามาจากพี่ชัยอีกทีหนึ่งครับพี่
สูตรพี่ชาย
ครับพี่
อ๋อปกตินี่ขายไก่ทอดข้าวเหนียวอยู่แล้ว
งานแต่ก่อนพี่ชัยเคยมาเป็นลูกจ้างเขาขายครับ
อ๋อเคยเป็นลูกจ้างเขา
ใช่แล้วก็ซื้อสูตรต่อพี่
ครับ หนังไก่นี่มันจะใช้เวลานานมากนะครับ
ใช่
กว่ามันจะสุกนะครับ
ได้ดูก่อนได้ค่ะ สอบถามได้นะ
หม้อที่เราใช้ทอดนี่เป็นหม้อเบอร์อะไรครับ
เบอร์40ครับ
หม้อเบอร์40สามารถทอดได้กิโลครับ
หนังนี่ประมาณ7 โล
ทางก็7 โล
ครับหนัง7 โลแต่ไก่อบสะโพกก็ประมาณ26 ชิ้นนะพี่
ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ครับผม
นานอยู่ครับพี่ประมาณ20 นาทีครับ ใช่ครับ
หอมเจียวไหมคะพี่ เอาหน่อยหนึ่งอัน ค่ะพี่40 30 70ค่ะพี่ข้าวเหนียวห่อหนึ่งเป็น80ค่ะ กลับไหมคะพี่ ค่ะพี่ ข้าวเหนียวมีนะคะพี่ ค่ะ40ค่ะ เลือกได้นะพี่สอบถามได้ค่ะ40เท่ากันนะคะเลือกได้ค่ะ สับไหมคะพี่ เอาหอมเจียวไหมคะ พี่เอาหอมเจียวไหมคะ ค่ะพี่เดี๋ยวใส่แยกให้ค่ะ 120ค่ะพี่ข้าวเหนียวมีนะคะสับไหมคะไม่สับนะคะ ข้าวเหนียวมีนะคะ40ค่ะขอบคุณ ก่อนได้สอบถามได้ค่ะ เลือกได้ค่ะพี่ อันนี้จะเป็นเนื้ออกค่ะพี่ข้างหน้าเป็นสะโพกค่ะ หนังไก่ยังไม่ได้เลยพี่10กว่านาทีได้พี่ ได้ ค่ะพี่สับไหมคะ ชิ้นละ40ค่ะพี่ สับไหมคะพี่ ข้าวเหนียวมีนะคะ60ค่ะพี่ ค่ะ ดูก่อนได้สอบถามได้ค่ะพี่ หอมเจียวไหมคะพี่ ค่ะ50ค่ะพี่ สแกนได้เลยค่ะ50ค่ะขอบคุณค่ะ เลือกวางได้ค่ะ
อันนี้อันเท่าไหร่อ่ะ
40เท่ากันหมดเลยพี่ มีเนื้ออกเนื้อสะโพกค่ะน่อง15พี่40ค่ะพี่ อุ้ยป๋า อันนี้เอาหอมเจียวไหมพี่ เอาข้าวเหนียวเท่าไหร่คะพี่เอาข้าวเหนียวไหมคะไม่เอาครับไม่เอา
มีโอนให้25
40ค่ะพี่ แป๊บนึงนะคะ สอบถามได้
ก็มาอุดหนุนก็ได้นะครับ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ ขายอยู่3วันนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ